สวัสดีครับ แซ่บนัวครัวบ้านผม วันนี้ผม จะมา สำนักงานเขตนะครับ ผมจะมาทำอะไร ผมจะมา ทำ แอปร้านค้าครับ เกี่ยวกับ เราชนะ คนละครึ่ง เรามาที่อยู่เขตนะครับ เขตสะพานสูงนะครับ ใกล้บ้านครับ เรามาดูกัน ติดตาม ผมไปนะครับ สำนักงานเขต เราก็ไปติดต่อข้างในเลยครับ ติดต่อว่าเราต้องใช้เอกสารอะไรมั่ง สวัสดีครับ ได้มาแล้วครับ ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ไปยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วก็รอ รอ รอทางสำนักงานเขตจะไปตรวจสอบที่ร้านเราครับ ไปตรวจสอบที่ร้านเรานะครับ แล้วก็ ระหว่างที่รอเราก็ เราไม่ได้เตรียมบัญชีมานะครับ ต้องไปเปิด บัญชี ธนาคารกรุงไทย เพื่อจะเอามายื่นให้เขาวันที่เรา มารับเอกสารนะครับ เราก็ จะไปกันแล้ว จะไปที่ธนาคารกรุงไทยต่อนะครับ เพื่อจะไป เอ่อ เปิดบัญชี เปิดบัญชีไว้แล้วก็เตรียมไว้เพื่อจะ มา เนี่ยครับ เป็นเอกสารสำคัญที่เขาจะโอนตังให้เรา เราโอนตังเข้าประมาณนี้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อ โอเคครับ ไปกันเลย